สวัสดีครับ อัลติส หนึ่งจุดแปด S Sport Option ที่เรามานานถึง สอง อาทิตย์นะครับเพิ่งเข้ามาแล้วนะครับ เรียกว่าซื้อมาแล้วประมาณสองอาทิตย์นะครับเพิ่งได้คิวรถเข้ามานะครับเพราะไม่มีที่จอดเลยรถแน่นมากๆนะครับและวันนี้รีบถ่ายให้ดูก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็น S Sport Option เรียกว่า ออปชันเนี่ยเยอะที่สุดคุ้มที่สุดแล้วนะครับไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตรอบคันแม็กขอบสิบเจ็ดสวยๆแบบนี้งามๆไม่ซ้ำใครบอกเลยว่าขับไปทางไหนก็ดูสวยดูดีดูหล่อมีสง่าราศีสวยน่าใช้และเป็นสีดำด้วยนะครับดูสปอร์ตมากๆผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับโคตรสวยนะครับปีสิบเจ็ดนะครับเกียร์ออโต้นะครับ กล้องก็มีให้ครบๆและที่สำคัญนะสภาพสวยเดิมเงางามรถสวยมาตรฐานเกรดเอคันนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดดูให้จบนะครับบอกเลยว่าสิ้นปีนี้นะครับใครซื้อก่อนสิ้นปีนี้มีเรียกว่ามีลุ้นหกล้านด้วยนะครับซื้อรถวันนี้หนึ่งคันนะครับลุ้นรางวัลหกล้านกับเราสิ้นปีนี้ด้วยนะครับดังนั้นห้ามพลาดขาดนะครับเอามาดูกันต่อนะครับปีสิบเจ็ด Sport Option เครื่อง หนึ่งจุดแปด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าคันนี้นะครับแม็กเดิมแท้โรงงานขอบเนี่ยเรียกเห็นไหมขอบนะครับขอบสิบเจ็ดสีดำปัดเงาแบบนี้นะครับยางมิชลินสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับยางปียี่สิบสี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับยางปียี่สิบสี่ดิสเบรกหน้าหลังครบครบนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีไฟโปรเจคเตอร์ให้ครบๆแบบนี้สวยเดิมเงางามสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับ ด้านหน้านะกระชนหน้าจะเป็นตัวสีดำเงามีไฟตัดหมอกให้ครบเช่นกันนะครับสีดำสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับยางก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับสวยงามจริงนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับมีลำเดียวนะ หนึ่งจุดแปด หายากมีลำเดียวใครเห็นแล้วนะครับรีบทักรีบโทรหาเป้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับถ้าซื้ออาทิตย์คันนะครับที่เพชรยนต์นึกถึงเป้ได้เลยนะครับนึกถึงเป้เลยนะครับเป้เพชรยนต์เบอร์นี้เบอร์เดียวทักมาโทรมาพร้อมตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพร้อมตอบนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับติดต่อมานะครับ กระจังหน้าเป็นปีกนกสองชั้นสภาพสวยเดิมไฟหน้าสภาพสวยเดิมแบบนี้ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ คันนี้นะครับตัวเครื่องเป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับตัวเครื่องนะครับเรียกว่าระบบส่งกำลังเนี่ยตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับทำให้รถทำงานเครื่องทำงานเบาลงน้อยลงนะครับ save นะครับ save เครื่องเรื่องอายุการใช้งานรถไปได้เยอะนะครับ และดูนะ ดิสหน้าดิสหลังสภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยสภาพสวยเดิมยางปียี่สิบสี่ขอบสิบเจ็ดนะครับยางตัวสปอร์ตนี้ช่วยเรื่องของการเก็บเสียงเข้าห้องโดยสารมากขึ้นนะครับถ้าเป็นยางตัวเดิมอ่ะจะเสียงจะเข้าไปในห้องโดยสารมากกว่านี้นะครับแต่นี้เพิ่มความเงียบเพิ่มความนุ่มมาเยอะแล้วนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับแต่งมาให้ครบๆแบบนี้นะครับเดิมแท้โรงงานนะครับเดิมแท้โรงงานสภาพเดิมกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวให้พร้อมด้านหน้ากระจกเดิมสภาพเดิมนะครับนี่ ติดฟิล์มเซรามิกมาให้แล้วครบๆเช่นกันนะครับฟิล์มเซรามิกติดมาครบๆกันสาดติดมาพร้อมๆแบบนี้นะครับมองจากมุมสี่สิบห้าบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับสปอยเลอร์สปอยเลอร์ด้านหลังนะก็มีให้ครบเช่นกันนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังมีให้ครบๆนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ Light Guiding ปลายดาบสมุไรนะครับสีดำสวยเดิมเงางามเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับ กันชนท้ายนะครับเป็นสีเรียกว่าดำ Kevlar แบบนี้นะครับท่อเดิมช่วงล่างเดิมนะครับขอส่องดูนะครับเพราะต้องตรวจเช็คลูกค้านะครับเป็นด่านแรกนะครับต้องตรวจเช็คทุกจุดแบบละเอียดนะครับไม่งั้นนะครับบอกเลยว่าถ้าพลาดไปเนี่ยคือเสียชื่อแย่นะครับ ด้านท้ายเปิดมาสภาพเดิมนะครับตามเดิมนะของเป้น้องเขาคอนเซปต์เดิมน็อตไม่ไม่ขยับไม่แกะไม่ไขนะครับตามมาตรฐานของเราอยู่แล้วนะครับรถเกรด A นะหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขซีลเดิมสภาพเดิมนะครับ ซ้ายเดิมขวาเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่ตะคงตะเข็บเดิมๆทั้งหมดนะครับซีลต้องเดิมแท้แบบนี้นะครับเนี่ย เสียเวลาดูนิดนึงนะครับจะซื้อรถสักคันราคา สาม สี่แสนห้าแสนนะครับต้องดูแบบเป้นะครับเท่านั้นเลยนะครับต้องดูต้องตรวจเช็คแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าจะไม่ได้แบบรีวิวแบบหวือหวาแบบเฮ้ยดูน่าสนใจขนาดนั้นแต่ผมบอกเลยว่าผมพาดูแบบละเอียดนะครับไม่ดูคร่าวๆนะเป้ลงรายละเอียดให้หมดนะเพราะผมบอกว่าผมใส่ใจในการแบบว่านะครับให้ลูกค้าได้ของดีไปใช้งานนะครับ แล้วดูนะครับนี่ตะเข็บต้องเดิมแท้แบบนี้นะครับนี่ตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับนี่เดิมๆแบบนี้นะครับท้ายเดิมนะครับตรงนี้นะมีถาดรองพลาสติกมาให้แล้วนะครับถาดรองนะครับมีครบครบ ตัวถังนะครับตัวถังด้านล่างก็สภาพเดิมแล้วได้แม็กแท้ด้วยนะครับยางอะไหล่แม็กแท้เดิมโรงงานนะครับซีลสภาพเดิมนะครับซีลตัวถังสภาพเดิมนะครับอ่าซีลซ้ายซีลขวาเดิมทั้งหมดเลย นะครับสวยนะครับสวยเดิมเลยแบบนี้นะครับซื้อได้นะครับซีลหน้าท้ายก็เดิมนะครับซีลยาแนวแบบนี้นะครับ ท้ายเดิมฝาเดิมเนาะมีกล้องหลังให้ครบๆแบบนี้ด้วยนะครับอ่าไฟเบรกตรงนี้เรียกว่ามีครบเหมือนกันนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งหมดด้านหลังก็มีให้ครบๆนะครับอ่าซื้อคันนี้ไปบอกเลยเฮงๆรวยก่อนปีใหม่นี้แน่นอนนะครับ คราวนี้มาดูกันต่อนะครับอ่าเบาะด้านหลังเป็นสีดำเนาะเบาะหนังสีดำนะครับสภาพใหม่กริปนะครับ มีจุดยึด ISOFIX ให้ครบๆนะครับโปร่งกว้างนั่งสบายมีจุด fast charge ให้ สองจุดหนึ่ง แอมป์ด้านหลังสองจุดนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับโครงสร้างเม็ดอาร์คสปอตดูได้เลยนะครับนี่สภาพเดิมสีเดิมเป็นแบบนี้นะครับนี่เดิมๆนะครับเป็นองค์เม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับสภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ แกะให้ดูทุกจุดแบบละเอียดแบบนี้นะครับสภาพสวยเดิมเงางามนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับก็มีซื้อน้ำมูกน้ำมูกหน่อยนะเพราะไม่สบายนะครับเป็นหวัดเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเป้ก็บอกเลยว่าเป็นหวัดบ่อยนะครับเป็นภูมิแพ้เนาะ อ่ะตรงนี้นะครับมีจุดไขกุญแจให้นะครับกรณีกุญแจแบตหมดนะครับหรือ สมัยที่ก็มีให้เหมือนกันนะครับแต่ว่ากุญแจจะต้องเอาออกออกมานอกรถนะ หาแป๊บนึงนะครับนี่กุญแจได้มาสองดอกนะกุญแจสองดอกแท้นะครับ อ่าลองปิดดูนะครับปิดแล้วกดแตะดูนะครับมันจะล็อกให้ออโต้นะครับกระจกพับออโต้แบบนี้นะครับ แต่ถ้ากุญแจมาใกล้อีกทีนึงมันก็จะเปิดให้ออโต้เหมือนกันนี่คือ Smart Entry นะครับอ่า เบาะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบแปดทิศทางด้วยนะครับเบาะอย่าไปอ่าอย่าไปเกี่ยวแก้ให้นะครับก็มันยุบเนาะมันยวบเพราะว่ามีการนั่งบ่อยตรงนี้เพราะเป็นว่าเบาะคนขับ โครงสร้างเดิมสภาพเดิมเดิมเดิมนะครับนี่สภาพเดิมๆเลย นะครับอ่ะ กระจกไฟฟ้านะครับ ได้มาครบๆนะครับ push start มีนะครับ แล้วก็ออปชันอีกอย่างก็คือตัว Paddle Shift Gear ตรงมือ ใส่เกียร์ตรงมือได้นะครับ นี่เห็นไหม Paddle Shift Gear นะครับ นี่คือรุ่นออปชันที่มีแค่รุ่นเดียวนะครับ ออกใหม่ล้านหนึ่งแสนนะครับ วันนี้เหลือแค่ราคานะครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันนะครับ งวดผ่อนอยู่ที่นะครับหกพันเก้าร้อยบาทตลอดสัญญานะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าออปชันให้มาเยอะจริงๆนะครับแอร์ออโต้นะครับ อ่าแอร์ออโต้นะครับ จอมีครบ touch screen ได้ของทรงเสียงมีครบนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอ่าไมล์อยู่ถึงสองแสนหนึ่งหมื่นโลนะครับสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้ไม่ต้องกลัวกลับพกนะครับ เราขายตามนี้เลยนะครับ ราคาถูกเนาะเอาใหม่ล้านกว่า ประหยัดไปประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ แต่ก็คุ้มกับของของมันนะครับ คุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ รถปีสิบเจ็ดนะครับ จอมี touch screen ได้ เข้าเกียร์ถอยมีกล้องให้ครบๆแบบนี้นะครับ ออปชันให้มาครบเครื่องนะครับอ่าครบเครื่องเลยนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับ ออโต้ได้ manual ได้ครบๆ traction control มีมาให้ครบๆป้ายเปลี่ยนศูนย์ข้อของเหลวเนี่ยอยู่ครบทุกระยะเลยเห็นไหมครับ เต็มเลยแบบนี้นะครับ ดีมากนะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยเห็นไหมโหมดสปอร์ตก็มีให้ครบๆเช่นกันนะครับ อ่า คันนี้สภาพสวยเดิมเงางามนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ของดีมีน้อยมีแค่คันเดียวนะครับหายากนะ รีบทักโทรมาเลยนะครับ เบอร์เป้นะครับ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดแปดเก้าสี่แปดสี่แปด นะครับ ฝากระโปรงหน้าเปิดมาสภาพตัวเครื่องเนี่ยฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับ ตัวเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับ ตรงนี้เนาะก้านตรงนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ นี่ระดับก็ปกติเลยน้ำมันเครื่องนะครับสองขีดนะอ่าแล้วก็ตัวคานตรงคานหน้ารับสภาพเดิมนะครับ นี่ดูเลยนะคานหน้าเดิมๆสภาพเดิมนะครับ สังเกตนะมันจะมีตัว สาม อาร์ สาม แอล ตรงนี้นะครับ แสงแดดทำให้มองไม่เห็นนะครับ นี่ตรงนี้อ่าเห็นไหมชัดๆคมๆแบบนี้คานหน้าเดิมนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเห็นไหมครับอ่ากล้องไม่โฟกัสอีก นี่ครับสามเห็นไหมครับ เลขสามอยู่ครบนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเดิมๆเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับอ่าสวยเดิมงามนี่ครับ สาม แอล เห็นไหมอ่าต้องชัดต้องคมแบบนี้นะครับ นี่คือคานเดิมหน้าเดิมหัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ ฝาเดิมหัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ นี่เดิมๆนะครับ แก้มเดิมไม่มีแกะนะครับ ฝาเดิมซีลเดิม ฝาแท้นะครับ นี่ตาปั๊มอยู่ครบๆแบบนี้นะครับสติกเกอร์อยู่ครบๆนะครับ คันนี้นะครับสามแสนแปดหมื่นเก้าพันเท่านั้น สภาพสวยเดิมเงางาม สวยน่าใช้นะครับ คันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด อัลติส หนึ่งจุดแปด Esport Option ตัวท็อปสุดแล้วปี สิบเจ็ด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนอยู่ หกพันแปดร้อย หกพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ หรือซื้อสดก็ติดต่อมาหาเป้ได้เลย เบอร์ ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดแปดเก้า สี่แปดสี่แปด ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ยังโสดยังว่างรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างใดๆทั้งสิ้นนะ มีกล้องหลัง paddle shift เกียร์ก็มีให้นะครับ โคตรสวยโคตรงามจากล้านกว่า วันนี้เหลือแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ รีบทักมาโทรมาหาเป้เลยนะครับ เป้เพชรยนต์อัลติสมือสองนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมสวัสดีครับ